ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ยามเช้าๆ พี่น้อง ก็เหมือนเดิมพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ก็คือเก่าแหละพี่น้อง มาบ่นสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง สำหรับ FC บางคนก็อาจจะคิดว่าคลิปผมนี่ก็มันก็น่าเบื่อนะเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา บางคนก็คอมเมนต์มาว่า โอ้ บ่นแล้วมันได้อะไร จะบ่นทำไม อย่างประมาณนั้นนะเนาะ ก็สำหรับ FC ที่คอมเมนต์มาก็ผมก็เคยบอกไปแล้วว่า คือคลิปผมมันก็บ่มีประโยชน์พี่น้อง มันบ่มีประโยชน์ ก็บ่น ก็ถือว่าเป็นการได้ระบายให้พี่น้องเกษตรกรอาชีพเดียวกันได้ฟังได้รับรู้อะเนาะ ถามว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้ มันแก้ไขอะไรได้ไหม มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้หรอก แต่ทีนี้ก็บ่นเล่าสู่กันฟัง ก็เหมือนกันกับไอ้ที่เราร้องไห้นั่นแหละพี่น้อง เราร้องไห้ก็มีคนมาถามว่าร้องไห้แล้วมันได้อะไร มันก็ไม่ได้อะไรหรอกพี่น้อง แต่มันก็ถือว่าเป็นการได้ระบายนะเนาะ ใช่ไหม ถือว่าเป็นการได้ระบาย แล้วก็คลิปผมก็เหมือนกัน ถือว่ามาบ่นเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเป็นการได้ระบาย แลกเปลี่ยนความคิดสำหรับไอ้ FC เกษตรกรนะเนาะ ก็แบบนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกคอกนา ทุ่งนา ก็แบบนี้ไม่มีอะไรพี่น้อง แห้งแล้ง วันนี้ก็วันที่ 25 เอ้ย 26 บ่ 26 ก็ 27 มกราเนี่ย เบิ่งสภาพ แห้งแล้งพี่น้อง ฝั่งนู้นเขาก็กำลังตัดอ้อยอยู่ ตัดเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไม่ได้ตัดไอ้เผาเด้อ <laughs> อย่าดราม่าแล้วกัน ก็คือว่าเนาะ คือช่วงนี้ก็อ้อยก็กำลังมีข่าวกระแสดราม่า อ้อยเผาอหยังประมาณนั้น นาก็เดี๋ยวก็ดราม่าอีก ดราม่าว่าเผานาอีก มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ยเนาะ มันคืออาชีพเกษตรกรนะ ทำไมมันมาคือมายากมาซ่าแท้ เฮ็ดเกษตรก็ได้ เฮ็ดก็เฮ็ดให้คนกินตั๊ว บ่ได้เฮ็ดถิ่ม แม่นบ่ ก็คือว่าแหละ คืออาชีพเกษตรกรเราเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้อยต่ำพี่น้อง หลายคนเขาก็ดูถูก ส่วนมากเนี่ยจะไปทางดูถูกซะมากกว่า อาชีพเกษตรกรเนี่ย สำหรับใครที่บอกว่าเยินยอสรรเสริญอาชีพเกษตรก็อันนั้นน่าจะเป็นโลกสวย กัดฟันพูดนั่นแหละ ไม่ได้พูดจากใจหรอก เพราะว่าอาชีพเกษตรกรก็รู้ๆ อยู่ คือมันต้อยต่ำพี่น้อง มันเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตากแดดหน้าตำ ตากแดดหน้าดำ ไม่มีเงินทองบารมีอะไรก็แล้วแต่ แม่นบ่ แต่อาชีพข้าราชการนี่ โอ้ย ดูดี มีหน้าตา มีฐานะ ถึงเงินเดือนจะไม่เยอะ แต่ว่าเขาก็รวยได้พี่น้อง เขาก็รวยได้ ก็เนื่องจากอิหยังก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าหลักๆ นี่คือ เป็นข้าราชการเนี่ย จะดูดี มีหน้าตา คนเขาเยินยอสรรเสริญ นั่นแหละ มันมาจากอะไรล่ะ ก็มาจากค่านิยมนี่แหละพี่น้อง คือใครได้เป็นข้าราชการนี่ โอ้ย มีแต่คนกราบคนไหว้คนนับถือ พูดอะไรด้วยก็ครับ ครับ แม่นบ่ แต่พูดกับตาสีตาสาอาชีพเกษตรกรนี่ โอ้ย พูดกระทั่งกระแทกกระทั้ง เบ๊ะปากใส่พร้อม มันก็เลยเป็นค่านิยมแบบนี้พี่น้อง สังคมไทยเฮา คือกันนี่แหละ อยู่บ้านนอกเฮาก็ได้ ถ้าใครมีรถโก้ มีรถสี่ประตู มีรถโก้ มีบ้านหลังใหญ่ โอ้ย พี่น้องนับหน้าถือตาพี่น้อง นับหน้าถือตา พี่น้องก็นับญาติด้วย แต่ว่าสำหรับคนที่จนๆ แต่งตัวมอซอ บ่มีเงินนี่ โอ้ย พี่น้องก็ <laughs> แทบจะไม่นับญาตินะ ไปไสมาไสก็แบบคนก็เขาไม่พูดหรอกว่าเขาเหยียดหยาม แต่เขามองพี่น้อง สายตาเขามอง เฮามองออก คือจั่งพี่น้องลองทดสอบเบิ่งได้เลย ใส่ชุดธรรมดา ไปสถานที่ราชการ หรือว่าไปไสก็แล้วแต่ อย่างสมมุติไปธนาคาร หรือว่าไปในร้านอะไรต่างๆ หรือว่าไปโชว์รูมอิหยังก็แล้วแต่ ใส่ชุดธรรมดาเนี่ย การบริการนี่จะคนละแบบ คำพูดคำจาของพนักงานนี่สิคนละแบบกับข้าราชการกับคนที่แต่งตัวดูดีพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยคือจึง มันมองแต่เปลือกนอกพี่น้อง สังคมไทยเนี่ยคือต้องเอาหน้าตาดูดีไว้ก่อน ส่วนข้างในจะมีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ย มันคือเขาเรียกว่ายังไงล่ะ มันคือค่านิยมน่ะเนาะ เฮาก็จักสิเฮ็ดแนวใด ถามว่าคนจนคนรวยมีศักดิ์ศรีเหมือนกันไหม มันก็มีศักดิ์ศรีคือกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเนื่องด้วยสังคมไทยมันเป็นแบบนี้ สังคมไทยนี่คือ ถ้าใครแต่งตัวดูดี เขาสิบริการดีพี่น้อง แต่ถ้าใครแต่งตัวแบบมอซอเนี่ย คือจั่งอาชีพชาวนาเนี่ย แต่งตัวไปในโชว์รูมรถ หรือว่าไปธนาคาร หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นี่ คำพูดคำจาของพนักงานนี่ จะไม่ค่อยบริการดีสักเท่าไหร่ สิแบบประมาณว่าแบบไม่ค่อยสุภาพ เอาจั่งซี้ซะ มันเป็นแบบนี้อะเนาะ ด้วยระบบค่านิยมพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็สังคมค่านิยมของไทยเราตอนนี้ก็ กำลังถูกนายทุนพี่น้อง กำลังถูกนายทุนนี่ควบคุม โดยเฉพาะเซเว่นนี่ <laughs> เซเว่นนี่ โอ้ย เด็กหัวเท่าโป้มือก็ฮู้จักเซเว่น เช้ามาก็อยากไปเซเว่น ตื่นแลงมาก็ไปเซเว่น หาอิหยังกินก็ซื้อในเซเว่น แบบคือขาดเซเว่นบ่ได้น่ะ ตอนนี้คือนายทุนเขากำลังควบคุมทุกอย่างแล้ว ต่อไปนี่ อนาคตนี่ ก็พี่น้องก็ลองจินตนาการดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง สมมุติว่าเซเว่นปิดไปสัก 1 อาทิตย์นี่ <laughs> สินค้าจักสิกินหยังแม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาไตร่ตรองดูพี่น้อง การประกอบอาชีพก็คือพยายามพึ่งพาตัวเองนั่นแหละ พยายามพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก อย่าไปพึ่งพาคนอื่นพี่น้อง เฮ็ดเกษตรก็คือกัน เริ่มจากเฮ็ดแค่พอกินมันสิดีพี่น้อง ทำแค่พอกินให้มันพอกินในครัวเรือนก่อนมันสิดี ดีกว่าเฮาสิไปเฮ็ดจนล้นน่ะพี่น้อง พอเฮ็ดจนล้นปุ๊บกะเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ราคาถูกพี่น้อง เจ๊งอีกคือเก่า เพราะฉะนั้นนี่ ทำเกษตรพี่น้อง เฮ็ดเกษตรบ้านนอกเฮาน่ะ เฮ็ดแค่พอกินในครัวเรือนก่อน คือเอาตัวเองให้รอดก่อน ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ถ้ามันเหลือก่อนค่อยขายไป อิหยังประมาณนั้น เฮ็ดบ่ให้มันขาดทุนนั่นละ เอาจั่งซี้ซะเนาะ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง ไม่มีสาระอิหยังมากมาย ถ่ายบรรยากาศอันแห้งแล้ง ประมาณนี้ครับผม